ไปดูความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยนะคะ ที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศค่ะ ส่วนจักรยานทางไกลนานาชาติ ทัวร์ ออฟ ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมชาย stage ที่ สาม นะคะ ปล่อยตัวจากชายหาดแสนสุขลำปำจังหวัดพัทลุงค่ะ ไปเข้าเส้นชัยที่สนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรัง ระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร สิบโทสลาวุฒิสิริรณชัยนักปั่นทีม Thailand Continental Cycling นะคะ คว้าแชมป์ไปครองด้วยเวลา สาม ชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาที ยี่สิบหก วินาทีค่ะ เฉือนชนะ สอง นักปั่นจากทีมตรังกานูไซคลิงนูอามิรูฟารุดดิน มาสุกิ ที่ได้อันดับ สอง นะคะ และจามบาวจัมเซนบายาที่ได้อันดับ สาม ไปอย่างฉิวเฉียดค่ะ ซึ่งเข้าเส้นชัยเวลาเท่ากันนะคะ และจากการคว้าแชมป์ stage นี้ค่ะทำให้สลาวุธแซงขึ้นเป็นผู้นำเวลารวมด้วยเวลา สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาที ยี่สิบสาม วินาที ได้ครองเสื้อเหลืองแทนลูคัส คาสเซนเซน นักปั่นชาวเยอรมนีจากทีมไบเอทนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำใน สอง stage แรกค่ะ นอกจากนี้นะคะสราวุธยังได้รางวัลผู้นำนักกีฬาอาเซียนยอดเยี่ยมได้รับเสื้อม่วงมาครองอีกหนึ่งตัวด้วยค่ะ
ตอนแรกก็ วางแผนไว้แล้วว่าจะโจมตีบนเขาครับเพราะว่า